เอาลิงก์ stream ไปให้นะจ๊ะ
ไลฟ์มึงแป๊บนึงดิ เฮียรีบไปไหน เดี๋ยวกูชวนมึงเองมา
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเอาลิงก์ให้ก่อน
กูเปิด stream แล้วกูจะดูว่ามัน ping จะเท่าไหร่ ถ้า ping เยอะกู stop เอง กูเอาก็กูชวนมึงไปแล้วอะ
ก็กูรับแล้วไม่ใช่เหรอ เอาชวนใครมาอีกอะ
เอ้ย ไอ้เหี้ยใครมาเล่นกับกูเนี่ยเด็กใน TS มั้ง
เออให้มันเล่นไปแป๊บนึงเดี๋ยวดู ลิงก์ก่อน
อะไรมึงพูดอะไรนะ
เดี๋ยวเข้านี่ก่อนแป๊บนึง
Test stream
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่งให้ทางเฟซนะ ลองเข้าดิขึ้นไหม
ครับ อันหนึ่งดิ
มันขึ้นหน้า live stream มึงไหม เอ้ยมันขึ้นหน้าที่มึงจะ stream หรืออะไร จะได้เข้าไป
มันขึ้นหน้าที่กูจะ stream ไอ้แสงมึงต้องกดไอ้นี่ก่อน
กูหาลิงก์อยู่เนี่ย
ต้องกด ไอ้นี่ก่อน
กดตรงไหนดีวะเนี่ยกูลืมละแป๊บนึง
มึงกดอะไร กดสาธารณะไง
วิดีโอของฉัน
เอายัง
เจอละเจอละได้ละ หลับแป๊บ
คุณภาพวิดีโอต่ำอะไรวะมึงกดอะไร กดสาธารณะไงกูกดแล้วนะ
กูกดสาธารณะไว้อยู่แล้ว
เอายัง
เจอละเจอละได้ละ
เออ กดเกมแล้ว
หลับแป๊บ
คุณภาพวิดีโอต่ำอะไรวะ
เฮ้ยได้ถึง 720แล้วเนี่ย
มึงกดอะไร กดสาธารณะ
กูปรับเปลี่ยนหน้าจออ่ะ
ไงกูกดแล้วนะเปลี่ยนอะไรมึงจะเอาขนาดนั้นเลยเหรอกูไม่ได้เอาขนาดนั้นเลยนะ
กดสาธารณะ ปา เจอละ กดแล้วใช่ไหม มึงดูแล้วเป็นไงลื่นป่ะ
กูลองแล้วนะลองกดดู เออก็ชัดอ่ะ
Traveling to Mumbai.
ออกเลยมันดึงเน็ตเยอะ
เออกูออกละ
ปริง ปิง87เอง
Prepare your defenses.
เฮ้ยเฮ้ย200ไอ้สัตว์
คน
เออ ปิงเท่าไหร่ปิงเท่าไหร่ดูดิ
99 100แล้ว
อ่าใช่ใช่
มึงปิด stream ยัง แป๊บได้ยินเสียงกูชัดไหม
ได้ยินปิดแล้วเนี่ยปิงกูก็ยังขึ้น200เนี่ย
ปิง100กว่าเองไอ้99เอง
Hiya!
ทำไมมึง ping 200
I can't wait to get into the fight.
300แล้วไอ้เหี้ย
ก็เน็ตมันก็แรง
กู stop stream แล้วไอ้เหี้ยไม่ไหว
เออมึงต้อง stop ของมึงอยู่แล้ว
This place is the worst.
เออ ping ลดแล้ว
Let's turn it into one big scrap heap.
เน็ตมันดึงกัน
เหลือ
ไม่ไหว
80เอง70 80แล้วตอนเนี้ยเล่นได้
ต้อง ก็ต้องผัดกัน stream อะมึงกับกูอะ
เออไง
Attackers incoming in 30 seconds.
กูลองก่อน ปรับมาเท่าไหร่มา
15หรือ14นี่แหละลืมละ
ปรับ อันนี้พอดีเลย
I'll be busy soon enough.
ไม่เมาส์กูเร็วๆวะปรับ15แม่ง
ไอโอ๊ตเวอร์200
Five,
ว่าไม่ค่อยเล่นหรอก
3,
ไม่รู้มัน
2, 1. Attackers incoming.
เฮ้ยกลับมาแจ้ง
Defend
กลับมากลับมา
Feeling spry.
เฮ้ยวิดีโอ ตายตายแล้ววิดีโออะ
I need healing.
ระวังโดนวิดีโอสอย
Time to raise my APM.
ตายวิดีโอ ก็มันตองนะ เฮ้ยเรายิงเข้าไปไม่ได้นะเว้ย
ก็
มันตองเออ
เกมใหม่เหรอ
มันตุ๊ดไอ้ปล่อยมา
Feeling spry.
ไอ้มึงเข้าไปไม่ได้
I require
เออ
Heroes never die. For a price.
ไม่แจ๋วเลยอยู่ในบ้านไม่ได้
ไม่ต้องไปยิงมันหรอกมันก็อยู่แค่นี้มันไม่กล้าดันมาหรอก เฮ้ยเหี้ย
Routing power forward barrier.
ตายแล้วไอ้เหี้ย ใครวะ มาเอาลิงมาละเอามาแก้ทางกูแล้วไอ้เหี้ย
My ultimate is almost ready.
มัน nerf อ่ะ
มึง
หนีทันไปดิ
Defend the objective.
กลับมาก่อน เอา nerf ไปดิ
The point's under attack. Let's give them something to think about.
ได้อันติแล้วยัง
This old dog's learned a few
We need to defend the objective.
เฮ้ย
tricks.
เลเซอร์
Get these jokers off my point.
Heroes never die. For
โอ้ยเฮียเมอร์ซี่ไปไหนวะไม่ฮิวกูเลย
I've got you in my sights.
เมอร์ซี่
I've got you in my sights. I'm not a young man anymore.
ตายกันหมดเลยปะเนี่ย
G'day, mate. G'day, cover.
Thank you. Hello.
ลิงตายเลย
Everyone, heal up.
60 seconds remaining.
Defend the point.
Get through this. Nerf this.
Objective is under attack. Get on it.
My ultimate is charging.
Patched up.
30 seconds remaining.
Our time is running out. Everyone get on defense.
กลัวโปรเกนจิรู้จักไหม
10 seconds remaining.
Heads down. Almost got this. You need to learn to focus.
ตายหมดครับ
Victory!
แรกก็ชนะเลย
Play of the game.
จังแกรด โอ้โหช็อตกูสวยมาตั้งเยอะได้ไงอ๋อ โอ้ ช็อตกูสวยมาตั้งเยอะ เดี๋ยวรีบกลุ่มก่อน เอาไม้กดไม้ ปึ๊บ
Traveling to Nepal. Select your hero.
โตดีกว่ามั้ง
With every death comes honor. With honor, redemption.
It is not too late to change your course, brother.
You are mistaken, brother. I am beyond redemption.
5, 4, 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective.
แดงหมดทีเนี่ย
เออ มันมีฟาร่า
Marks his prey.
เฮ้ยเหี้ย
เว้ย
เฮ้ยเหี้ยโดนละ วู้กระดอ
This objective has my name written all over it.
หนูมีพระมีเหมยด้วย
ไม่ยากยาก ต้องแม็ก
I am not deterred.
โอ้ยเหี้ยเละละ
See through the wolf's eyes. Use titles.
เข้าดีเหี้ย มี แบงค์ตัวเดียว
See that which is unseen.
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
Worthy.
เอาพระแม่งกัน เฮ้ยมายึดหน่อยเดี๋ยว
Marks his prey. I am
My ultimate is ready. Let's do this.
ตีได้เต็ม
A minor setback.
ไอ้เหี้ยแม็กกี้ไม่ต่อยฟาร่าสัตว์
Activating self-destruct sequence. All systems checked out.
See through the wolf's eyes.
Nerf this.
My arrow finds. 狼よ
พระดิ
敵を食らえ。
冻住，不许走！
แบงค์ถอยมา เหี้ยเอ้ย
冻住，不许走！
อ้าว แพ้เหรอวะ
แพ้ดิโห
Score 0-1.
แม็กคีอ่อนที่หาย ซื้อรหัสเข้ามาเล่นเมื่อไหร่สัตว์
Game on! I can't wait to get into the fight!
Zarya, ready for
เออเปลี่ยนแม็ก คีสักที
Look after yourselves out there. I'll get us home safe.
ออกมาเล่นดีกว่า
เหี้ยหนึ่ง
Justice ain't gonna dispense itself.
5, 4, 3, 2, 1. Round 2.
It's an honor fighting by your side.
Capture the objective.
You always were a charmer.
โยชอบ
Get here.
โอ้ยเหี้ยจะตายเอาสัตว์เอ้ย
The objective is now active.
แดงลูกฮอก
เห็นละ
Oh there. All patched up.
เอาพระดิแบงค์ เอาเซนน่ะ
Oh, excuse me.
เอามันดิ
Never much liked you.
วันนั้น
เฮ้ยอันตีได้เหี้ยช่างมัน
Into the iris.
Just what the doctor ordered.
เฮ้ยเยอะโดนจังแรดฆ่าไอ้สัตว์ คนไฟลุกครับคนไฟลุก เอ้ยเอ้ยล้อ
Much better.
เอาล้อมา
It's high noon. Draw.
วางล้อวิ่งอยู่ไหนเนี่ย
Like sitting ducks.
เฮ้ยดีว่าอยู่ข้างหลัง ปล่อยมันไป
I'm ready to initiate self-destruct sequence.
Doctor ordered.
เฮ้ยรถเขาเข้าข้างแบงค์
Nerf this.
Fire at will!
冻住，不许走。
Огонь по готовности!
โอ้ตายเลยเฮีย
Imagination is the essence of discovery.
ยึดได้ไม่เท่าไหร่เลย จะเอามันดีเฮีย
รถออกเข้าข้างออกเข้าข้าง
เออเนื้อไป
All systems checked out. 起来吧。
เฮ้ยเฮียแล้วสัตว์
Iris. I've got you in my sights.
รู้จักตาย
My eyes closed.
ยึดดิ
Further experimentation required.
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้โหเฮียแม่งฮุกยังโดน ไอ้เฮีย
冻住，不许走。
โอ้โดนผู้ยิงจ่าย
This.
ไอ้เฮียละ
Further experimentation required.
Taking the point. Don't worry, I got this.
ไอ้เฮียไปไหนกันว้าว
This objective has my name written all over it.
เออต้องงี้
มาสิครับ เนี่ยนะ
Activating self-destruct sequence.
เออเหนือไป
Mecha activated. On.
Fire at will.
มันไม่ได้แล้วมันกูถ่วงเวลาอยู่ไอ้เหี้ย เออ ดีแล้วมันไม่สนใจไม่สนใจกูไอ้สัส เหี้ยแล้ว อยู่จุดหน่อยอยู่จุดหน่อย อยู่จุดหน่อยอยู่จุดหน่อย ช็อตไปช็อตไปไอ้เสียงมาไหม ไปดิ เฮ้ย โอ้ยเหี้ย แพ้ดิ ป่วยเซ็งเหรอ นี่ โคตรเท่อะ
ไปแล้ว
เออ ตามบายกว่าแล้ว